สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Enjoy Channel นะครับ วันนี้แทนทำเกม Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า นี่คือฉัน <laughs> นี่คือฉันคืออะไร ความหมายคือลักษณะโครงสร้างพลังงานของคุณเป็นยังไง จะบอกถึงนิสัยธาตุแท้ สภาพจิตใจคำพูดความคิดแล้วก็การกระทำ มันส่งผลถึงหน้าที่การงานหรือลักษณะงานหรือความสามารถพิเศษหรือ กลุ่มบุคคลหรือกลุ่มสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ผ่านความรู้สึกผ่านรูปภาพที่ได้รับนะครับ วิธีการเลือกรูปภาพก็คือให้ดูกระบวนการวาดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ดูตามกลุ่มตามกองได้เลยนะครับ เดี๋ยวแทนจะทิ้งช่วงเวลาไว้ให้นะครับ อันนี้รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม แล้วก็รูปที่สี่นะครับ สิ่งนี้มันคือเกมนะครับ ขออย่าได้ซีเรียส อย่าได้จริงจังนะ กลุ่มที่หนึ่งนะครับ เราชาวกลุ่มที่หนึ่ง ขอให้ไพ่เป็นตัวขยายแล้วกันเนาะ ให้เห็นภาพชัดเจน บ่งบอกตัวตนของคุณ ลักษณะนิสัยใจคอของคุณ ที่นำพาคุณมาตรงนี้ จะเป็นอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ ขอไพ่บ่งบอกจริต แล้วก็นิสัยของคุณอย่างชัดเจน ตึ๊บ นะครับ อืม ขอ เอ่อ หนึ่งใบบ่งบอกจริตแล้วก็นิสัยของคุณอย่างชัดเจน นะครับ อึง โอ้ ความสุขนะ ให้ความสำคัญกับความสุขเลย ใบแรกขึ้นมาคือความสุข ใบแรกขึ้นมาคือครอบครัว นี่ครับ อันนี้คือครอบครัวคือความสุข ให้ความสำคัญกับคนหมู่มาก ให้ความสำคัญกับองค์กร ได้นะครับ ถ้าพูดถึงงานก็คือองค์กรเป็นที่รัก เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่มีความสุขง่ายก็ด้วยเช่นกันนะครับ นี่ คุณเข้าใจมีความรักแล้วก็มีความอบอุ่นให้กับทุกมิติเลยนะครับ นี่คือคุณพลังงานรวมของคุณเป็นเช่นนี้ อือฮึ ต่อมานะครับ บ่งบอกถึงนี่ครับ ขอสามใบนะครับ จะบ่งบอกถึงลักษณะคำพูดของคุณเป็นยังไง อ๋อ ค่อนข้างเป็นคนจริงจังในคำพูดเลยนะ อืม นี่นะครับ King of Swords คือ ค่อนข้างคิดละเอียดมาก ไตร่ตรองถี่ถ้วนมากก่อนที่จะพูดก่อนที่จะสื่อสารอะไรออกไป เป็นคนจริงจังในคำพูด ยึดมั่นถือมั่นในคำพูดนะครับ พูดแล้วจบ คิดก่อน พูดแล้วก็ต้องเกิดปัญญานะครับ สื่อสารแล้วก็ปัญญาแล้วก็ต้องจบ สื่อสารอะไรชัดเจน ไม่มีเลาะแหละโลเลประมาณนั้น แล้วก็ มีเหตุมีผลนะ เพราะว่านี่ก็คือเหตุผลนะครับ เอาเป็นว่าเวลาที่คุณพูดอะไรออกไปนั้นคือความจริง แล้วก็ อืม เอาเป็นว่าชัดเจนเนาะ <laughs> ตรงไปตรงมา ทีนี้ดูจิตใจของคุณบ้าง ในจิตใจในหัวใจของคุณเนี่ย ข้างในของคุณเป็นคนยังไง สามใบ อ๋อ โอ้ ครึ่งต่อครึ่งเนาะ อันนี้ก็คือรักความยุติธรรมรักศักดิ์ศรีนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะ เข้าถึงยาก ใช้คำว่าเข้าถึงยากได้ไหม ไม่ได้เนาะ อืม โทนจริงจัง โทนไม่ใช่จริงจัง อันนี้เนี่ยพูด ถ้าเป็นโทนนี้ก็คือ เป็นคนมีเหตุผลและความยุติธรรม ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดจริงจังชัดเจน มันเป็นไพ่ชอบอยู่คนเดียว ชอบเก็บตัว นักเดินทาง มีการเปลี่ยนแปลง มีการขับเคลื่อนก็ได้ครับ ชอบยกระดับจิตใจตัวเอง ประมาณนั้น ขออีกหนึ่งใบแล้วกัน ขยายให้เห็นภาพหน่อย อ๋อ สิบดาบ ก็คือเข้าไม่ถึงเนาะ โอ้ ตกใจ <laughs> เข้าไม่ถึง จะบอกเข้าไม่ถึงก็ไม่เชิงนะ เป็นคนมีเหตุมีผลสูงมากเนาะ เพราะว่าขนาดพูดออกมาต้องโอ้ชัดจริงจังนะครับ สิ่งที่คุณแสดงออกมาตัวตนที่คุณแสดงออกมาให้คนอื่นเห็น อืม ไม่ค่อยแสดงความสามารถของตัวเองเท่าไหร่นะเนี่ย อันนี้ก็คือปิดไว้ เก็บไว้ <laughs> มีดีอะไรเก็บไว้กับตัวเอง เป็นคนมีปัญญาดีนะเนี่ย ปัญญาดี มีความรู้ มีความสามารถ โอเค ชอบ มีความรู้เก่ง แต่ไม่ค่อยชอบ ชอบแสดงตัว ชอบเก็บตัว ไม่ค่อยชอบแสดงตัวว่าฉันเก่ง ฉันดี ฉันเลิศ อะไรประมาณนี้ ไม่ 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 ไม่ใช่คนแบบนั้น อืม อืม นี่คือสิ่งที่คุณแสดงงานประเภทไหนที่เหมาะสมกับคุณ อันนี้งานเหมาะสมนะ ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพปัจจุบันของคุณนะ พูดถึงว่าไพ่จะบอกว่าคุณเหมาะกระทำอะไรดี ลักษณะพลังงานแบบของคุณ <laughs> เก้าดาบ อ๋อ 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 หนึ่งนะ เก้าดาบ การงานขึ้นมา อิสระขึ้นมา แล้วก็ The Lover ถ้าพูดแบบนี้มันก็กว้างไปเนาะ ทำในสิ่งที่คุณชอบ เพราะถ้าอะไรก็ตามที่คุณไม่ชอบแล้ว มันจะไม่ได้ประสิทธิภาพมาก คุณทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณชอบอะ มันไม่ใช่ไพ่คำแนะนำเนาะ มันเป็นไพ่แบบ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะ <laughs> โทนเนี้ย ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบ จบ จบ เป็นเช่นนั้นจบ <laughs> สรุปนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนรักครอบครัว รักคนที่อยู่ รอบข้างของคุณเลยทีเดียวอันนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่จริงใจ ไม่จริง คุณก็ตัดไปเลย หมายความว่าคุณจะตัดจริงๆนะเนี่ย ดูค่อนข้างชัดเจน ค่อนข้างเป็นคนตรงไปตรงมาประมาณนั้นเนาะ โอเคนะครับ หวังว่าข้อความที่ได้รับไปเนี่ยจะทำให้ทุกท่านเพลิดเพลินแล้วก็สนุกนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ หากต้องการจะดูดวงหรือเช็คพลังงานส่วนตัวก็ทักแทนเข้ามาได้นะ ยินดีที่จะสื่อสารให้ ช่องทางติดต่อก็คือ แอดไซน์ แล้วตามด้วย Enjoy Channel นะครับ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง แล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ กลุ่มที่สองนะครับ <coughs> ลักษณะพลังงานแบบนี้มาดูกันว่าไพ่จะบอกยังไงเกี่ยวกับตัวคุณจริตนิสัยของคุณ ขอไพ่หนึ่งใบ บ่งบอกภาพรวมพลังงานที่เป็นตัวตนของคุณอย่างชัดเจนนะครับ ขอหนึ่งใบ นี่คือตัวตนของคุณ โอ้ เอาใจเก่ง เป็นคนมีความสุขง่าย รักตัวเอง รักตัวเอง ค่อนข้างอารมณ์สุนทรี อยู่ในมิติที่มีความสุข ถ้าเป็นไพ่ใบนี้แทนให้เป็นไพ่ที่ผู้ผู้คนที่อยู่ในพรหมวิหารสี่ คำพูดเพราะ อยากเห็นตัวเองมีความสุข คนอื่นมีความสุข อยากยกระดับจิตใจทั้งตัวเองและคนอื่น แล้วก็พัฒนาตัวจิตใจอยู่ในกลางๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ พอเวลาเราอยู่มิติความสุขแล้ว คุณจะอยากเห็นคนอื่นมีความสุข ส่งมอบพลังงานความรักแล้วก็ความสุขให้คนอื่น เน้นแต่ความสุข เน้นแต่ความสุข ก็มันเป็นอย่างนั้นนะ ไพ่ความสุขจะให้พูดอย่างไรนะครับ นี่คือตัวตนของคุณ คุณก็จะพูดอ่อนหวาน พูดเพราะอ่อนน้อมถ่อมตน และเข้าใจพลังงานอื่นได้ดีมาก อันนี้นะ ลักษณะนี้ ฉะนั้นมาดูคำพูดของคุณดีกว่า อันนี้ อืม คำพูดของคุณ อึ๊บ อึ๊บ โอ๊ย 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 มันเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นลักษณะนี้คือ อืม มันเป็นแบบนี้ เวลาที่ผู้สื่อสารอะไรไป มักจะมีเสน่ห์เว่อร์ๆคนจะหลงชอบคุณ ใช้คำว่าหลงคุณเลยนะ ถ้าคุณได้พูดอ่ะ คนจะหลงคุณเลย ไพ่อารมณ์ความรู้สึกมาคู่กันกับ The Devil ซึ่ง The Devil คือความมัวเมาลุ่มหลงใช่ไหม เราพูดถึงคำพูดของคุณแล้วสองดาบขึ้นมาก็คือ คนจะหลงมัวเมาคุณอย่าง คือแบบมันหลงเวอร์อะเอาง่ายๆ น่าจะสังเกตเห็นตัวเองได้อยู่นะว่าหลงเวอร์ว่าเวลาพูดนิดหน่อยเขาก็คิดไปเองคิดไปไกล รู้สึกชอบรู้สึกรักอย่างเงี้ย เป็นอย่างนั้นไปอ่ะ อืม ทั้งๆที่คุณไม่ได้คิดอะไรนะ แต่ว่าเขาอะคิดไปไกล ฉะนั้นเวลาที่พูดอะไรคุณมีเสน่ห์ อ่า คุณเหมาะสำหรับเป็นผู้สื่อสารเนาะ อ่า เป็น เป็น คนให้กำลังใจผู้สื่อสารเป็น บริกรอะ เออ <laughs> จะบอกไงเป็นบริกร เป็นคนคอยช่วยเหลือคน อะไรอย่างเงี้ย จะพูดแล้วทำให้คนแบบสบายใจ เพราะมันมี The Devil ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ จิตใจของคุณเป็นยังไง อืม เห็นไหม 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 เป็น The Magician เป็นสามถ้วย แล้วก็เป็นแปดไม้เท้า นี่คือจิตใจของคุณคือ พอดินน้ำลมไฟนะ จิตใจผู้ที่มี มีปัญญาสูงมาก จิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ปัญญานะครับ มีความสุข เบิกบาน แล้วก็มีไฟ อยากจะเรียนรู้ อยากจะพัฒนา อยากจะเชื่อมโยงนะครับ รู้สึกว่ามีความรู้สึกดีๆ ก็ได้ เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ นี่ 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 นี่คือจิตใจคน แทนตี ตีความหมายอย่างอื่นไม่ได้นอกจากปัญญาเกี่ยวกับความสุขอ่ะ อ่า อืม มีเซนส์ดีด้วยนะครับ ในจิตใจ สิ่งที่คุณแสดงให้คนอื่นเห็น <laughs> ไม่ค่อยแสดงตัวจริงๆ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาเลยนะครับ อืม ไม่ ไม่ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา แล้วแต่งาน แล้วแต่ช่วง แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่กลุ่มสังคม แล้วแต่ผู้คน แค่นั้นเลย อืม ปรับตัวได้ตามผู้คน แต่ว่าจะไม่มีคนรู้จักคุณนะ เออ คนอื่นมองคุณยังไง เห็นไหม อุ้ย <laughs> เห็นไหม เห็นไหม คุณค่อนข้างเป็นคนจริงจัง และมีไฟ เสน่ห์แรง อันนี้เสน่ห์แรงได้เลยนะครับ มีความสุข พยายาม แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนจริง คนจริงอ่ะ อืม ประมาณนั้นเลยนะครับ งานที่เหมาะกับคุณ ขอหนึ่งใบ งานที่เหมาะกับคุณ ไพ่ The World ขึ้นงานปัญญาครับ คุณครูบาอาจารย์งานศิลปะ งานพัฒนางานเรียนรู้ งาน healer งานนักบำบัด นักช่วยเหลือ ทำงานที่เกี่ยวกับปัญญา งานความรู้ เป็นเทรนเนอร์ เป็นผู้ให้คำปรึกษา เป็น coaching เป็น อ่า ประมาณนั้นนะไพ่ The World คือเป็นอะไรก็ได้เด้อ ธาตุดินน้ำลมไฟรอบตัว มันเป็นอะไรก็ได้อะอยู่ The Magician ขึ้น โอ้ เลิศ อืม เนี่ย เนี่ย โทนนี้เป็นนัก เป็นดาราก็ได้เลยนะเนี่ย เป็นดารา เป็น content creator ได้หมดเลย เป็นศิลปินก็ได้ครับ ผู้ที่มีความสุขมากๆ อืม นี่คือคุณ อืม อ่า โอเค ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ หากต้องการจะเช็คพลังงานส่วนตัว หรือว่าจะลองดูดวงส่วนตัวก็ทักทายมาได้นะ ยินดีที่จะสื่อสารให้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง แล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ กลุ่มที่สามนะครับ รูปนี้ อ่า ทีนี้ครับขอไพ่นะครับ บ่งบอกจริตแล้วก็นิสัยของคุณอย่างชัดเจน ขอหนึ่งใบ พลังงานกลุ่มนี้คุณเป็นใคร หนึ่งใบไม่พอ อืม เป็นคนมีความสุขเนาะ แล้ว คุณมักจะเปลี่ยนมิติอะ สมมุติว่า เนี่ยมันคือการเปลี่ยนมิติ การยกระดับจิตอะ ให้มีความสุขขึ้น ให้มีความสมดุลขึ้นอะ นี่ จะบอกไงดีนะ เป็น พลังงานของคุณคือยกระดับจิตใจ ใครอยู่ใกล้คุณจะสบายใจและมีความสุข นี่พลังงานนี้เลย ยกระดับสบายใจและมีความสุข อ่ะต่อมานะครับ จิตใจของคุณเป็นยังไง ว้าว ผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแบบเรือล้นมาก พลังอันบริสุทธิ์อะ พลังของพระอาทิตย์นะครับ ขับเคลื่อนเป็นพลัง แทนถึงบอกว่าคุณยกระดับจิตคุณได้ ใครที่อยู่ คือข้างในมันเป็นศูนย์กลางอะเนาะ บริสุทธิ์ มีพลัง มีความพยายามทะเยอทะยาน ตั้งใจครับ มุ่งมั่น ประสบความสำเร็จ จิตใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา บริสุทธิ์สะอาดสว่าง นี่คือคุณ นี่คือจิตใจข้างในของคุณ คิดจะทำอะไรมักจะสำเร็จได้ง่าย อืม เนี่ยส่งผลถึงคำพูดของคุณเป็นยังไง เห็นไหม โอ้ โอ้ ว้าว พูดเป็นเงินเป็นทอง พูดแล้วเป็นผู้สื่อสารด้วยปัญญานะครับ มีจิตวิทยาในการสื่อสารนะครับ พูด ได้ทุกมิติ พูดทั้งพูดจริง พูดเล่น พูดเพื่อได้เงินนะครับ แต่ว่าพูดมักจะได้เงินนะ เวลาพูดของคุณ คำพูดของคุณ พูดปุ๊บได้เงินเยอะมาก สื่อสารแล้วได้เงินเยอะมาก ทั้งธุรกิจทั้งการงาน ทำอะไรก็ได้ที่สื่อสารแล้วคุณได้เงินเยอะมาก นี่คือคุณ พูดทีได้เงินเยอะ อืม อ่า ต่อมาคนอื่นมองคุณยังไง โอ้ เป็นที่รักเลย เป็นที่รัก โอ้ จริงจัง โอ้ อิสระครับ คนอื่นมองคุณมาว่าเป็นคนที่น่าคบ น่าค้นหา น่า น่าคบ เป็นมิตรนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจริงจัง เป็นอิสระครับ คุณรักอิสระ อืม งานที่เหมาะกับคุณ โอ้ งานช่วยเหลือคน งานบำบัดเนาะ อืม งานช่วยเหลือ งานปรับสมดุลได้หมดเลย งานคุณหมอ <laughs> งานที่ทำให้คนมีความสุขขึ้น งานที่เกี่ยวกับช่วยเหลือเยียวยาบำบัดได้หมดเลย อืม ประมาณนี้ พูดเร็วจังกลุ่มนี้ขออีกใบสุดท้าย อ๋อ งานสื่อสารได้ดีครับ ธุรกิจการงานงานสื่อสารอันนี้เหมาะมากสำหรับคุณนะครับ ก็ ก็ดีนะ เพราะ The Magician ก็ขึ้นคือเก่งครับ เป็นคนเก่ง อืม พูดแล้วได้เงินได้ทองเนาะ แต่ว่าเป็นว่ามีพลังเยอะมากกลุ่มนี้ อืม นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ หากต้องการจะเช็คพลังงานส่วนตัว หรือว่าจะดูดวงส่วนตัวก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ยินดีที่จะสื่อสารให้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง แล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ อ่าครับ กลุ่มที่สี่นะครับ ขออนุญาตให้ไพ่เป็นตัวขยายนะครับบ่งบอกจริตนิสัยตัวตนของคุณอย่างชัดเจน โอ้ นี่คือคุณเนาะ ผู้ที่มีโชค มีวาสนาดี มีปัญญาดี นี่คือชอบเรียนรู้ ชอบพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆนะ เห็น กงล้อแห่งโชคชะตา เป็นคนที่มีโชค เป็นคนที่สัมผัสถึงอดีต ปัจจุบัน อนาคตได้ เอาเป็นว่ามีโชคอะ <laughs> ไพ่แห่งความโชคดีอะ พลังงานของคุณไพ่แห่งความโชคดีขึ้นมาใบแรกนะครับ คือตัวตนพลังงานรวมของคุณ ว้าว ดีจัง จิตใจของคุณ จิตใจภายในของคุณเป็นยังไง ฮะ The Magician The World ว้าว ว้าว นะครับ แค่ The Magician เนี่ยก็มีพลังเยอะละ ยังไม่พอนะ ยังมีไพ่ The World ขึ้นอีก คือจริงๆเป็นไพ่อันนี้ชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาเนาะ แล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีพลังบวก แล้วก็มีปัญญาดี เป็นไพ่ใหญ่อะเนี่ย เหมือนกัน นี่อันนี้เห็นไหม เหมือนกัน เป็นมิตร โอ้ ผู้พัฒนาแบบไม่มี ไม่มีหยุดยั้งอะ เรียนรู้พัฒนา แล้วก็มีปัญญา อืม คำพูดของคุณเป็นอย่างไร สื่อสารด้วยความสุขครับ เพราะข้างในเป็น เป็นมีปัญญาสื่อสารออกมาจึงเป็นมีความสุขแล้วก็เป็นมิตรดี จะเย็นๆเพลินๆแล้วก็มีความสุขครับ นี่คือการสื่อสาร ทีนี้เวลาที่คนอื่นมองคุณมาเนี่ยเป็นอย่างไร คุณชอบช่วยเหลือเนาะ อืม คุณชอบช่วยเหลือ ทำไมมีสิบดาบเนี่ย สิบดาบคือคนที่เป็นทุกข์นะ คุณชอบช่วยเหลือคนที่เป็นทุกข์นะครับ ช่วยให้เขามีปัญญามากขึ้น อ่า ต้องใช้เวลา เดินทางขับเคลื่อนไป ประมาณนั้นนะ เหมือนแบบยกระดับ ทำไมต้องมีการเดินทาง อันนี้คืออะไร อ๋อ ชอบช่วยเหลือครับ ทั้งมนุษย์แล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็น อืม ประมาณนั้น หรือช่วยเหลือให้คนที่ตกทุกข์ได้ยากให้เปลี่ยนมิติไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ คนอื่นมองคุณเป็นยังไง โอ้ คนเคร่งปฏิบัติเลยนะเนี่ย คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนนักปฏิบัติแบบเคร่งอะ เหมือนพระอะ <laughs> นักปฏิบัติแบบเคร่งมาก จริงจังมาก เอาจริงเอาจังในการปฏิบัติ อืม อาชีพที่เหมาะสมกับคุณคือ ไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีครับ จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้เนาะ แต่ว่ามันเป็นการ คุณไม่ได้สนใจเรื่องอาชีพครับ คุณต้องการจะหลุดพ้น อืม เนี่ย ต้องการจะหลุดพ้นนะครับ ขอไพ่ใบสุดท้าย เนี่ย หลุดพ้นจากกองทุกข์ครับ นี่กลุ่มนี้จะเป็นอย่างนั้น ต้องการหลุดพ้นจากกองทุกข์ เพราะว่าคุณมีปัญญาสูงมาก ฉะนั้น กอง กองทุกข์ในนี้อาจจะเป็นทั้งเรื่องใหญ่และเรื่องเล็กเนาะ สมมติว่าเวลามีปัญหาจากงาน คุณก็พยายามที่จะหาวิธีแก้ไขปัญหางานนั้น เวลาเพื่อนมีความทุกข์ก็พยายามให้เพื่อนแก้ไขปัญหาของกองทุกข์นั้น เวลาปัญหาเรื่องเงินก็ช่วยแก้ไขปัญหาเพื่อให้หลุดพ้นจากปัญหาการเงินนั้น ประมาณนั้น ถ้าเป็นปัญญาก็คืออยากจะมีปัญญาเพื่อให้หลุดพ้นเลย เช่นนั้น เป็นเช่นนั้นนะครับ นี่คือคุณนะครับ คุณจึงเป็นที่รักของทั้งมนุษย์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คุณไม่ได้ยึดติดกับสภาพความรักหรือว่าความสุขเหล่านั้นนะครับ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณ เนี่ย โอเคครับ เป็นตามนั้น ตามที่เธอตั้งใจ เธอมีโอกาสที่จะสำเร็จตามสิ่งที่เธอตั้งใจได้เลยนะ นี่คือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกนะครับ โอเคนะ <laughs> ก็สำหรับกลุ่มที่สี่กองที่สี่ก็มีเพียงเท่านี้นะ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ หากต้องการจะเช็คพลังงานส่วนตัว หรือว่าจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแทนมาได้นะ ยินดีที่จะสื่อสารให้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง แล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ